โปรตีนบ่ใส่เกิบเนี่ยแดดชินแล้วบ่มีเกืบบ่โบมหาตัวบบเฮงตีมหาตัวยังได้เกลือบจังบ่ใส่เกบเลยบ่บด้ตัวาเบาความจิเอออ่าวัดเงินแต่ละมือเจ้าคลองเจ้าก็บอคลองได้หมจับเื้อเกิบสิางทีก็ได้ซีบเจ้าพันเนืองบบฮอดเกือกระแพงเกือกระแพงเออสกึมจะเอาเงินไปซื้อเกิบคู่จะได้เกืบนะ ชิปแล้วก็ซับสามซิปแบบมีเออจะเสื้อจะใส่เด้อมันจะบอนตีนเหยียบน้ำเขาจะบอกอืมเออคันสีพปซื้อเียนมาขายเนี่ยเขาว่าแข่งขันแข่งไปงมแข่งมาขายแข่งเขาบอก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุขคนบ่อยอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนานะพี่น้องน้องวันนี้เซาึิมกะมาพาหมู่คนไทยมาสวัสดิา,าอีห้างเนาะแต่เซาคิมบ่อยเลยาไปไหนเซาึิมอยู่นอกกพอดีเห็นนอกคนหนึ่งเพิ่นกะขอเงินจะได้เงิงงงงนซื้อปลุกเปรี้ยวเฮี้ยนคนว่าแหละหมู่ก็เรียกเงินแถมซาบาทพี่บุม๋มเนาะแต่ว่าเซาึิมก็ยังหูว่ะนอกทีไปทีมานอกเขาเป็นจังได้แหละกะเพิ่นกะแต่อีกต้นนะพี่น้องเกือบใส่กับบุ๊มมีก็เลยสิพาพี่น้องเขามาสัมภาษณ์มาถามข่าวข่าวน้องเพิ่นเนาะโอ้ยสดี จะบูมีเกือบใส่ปะบูมีก็ดังๆเลยลูกจะอายุเท่าเลลูกอายุสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีเฮียอยู่ห้องเดยลูกอยู่ห้องปสองปสองมีกระหนองจากคนมีเลยหนองสามคนสามคนจะไปพีที่เท่าไรจะไปคนที่เท่าเลลูกเป็นลูกกดเป็นลูกก๊กไม่ลูกหล่าหรือลูกกลางเป็ดลูกหล่า ลูกหละ่ะจะมีเอื้อยจะคนมีเอือยมีอ้ายมีเอือยคนหนึ่งก็มีอ้ายคนหนึ่งจากปีแหละลูกอ้ห้าหน่ะจี๊สองปีไปอยู่กับพอ่อกับใคราเกาะไปอยู่กับพ่อพ่อจะอยู่สายพอห้ามีพอ่พอห้ามีคนหนึ่งมีพอสองคนแต่ว่าเลี้ยงก็พอแทนโอ้เจ้าน่ะเป็นลูกของพอ่พอพ่อใดลูกลูกของพ่อน้อยเออแยกกันอยู่ แม่จะเอาผัวใหม่<ด><ด>จะเควนจะมาหรอกขอเงินไปองค์เฮียนสิปึ่มเกือบกระโบใส่ขอากางงงงกับเจ้าขอากาเลยถ่ายคลิปมนาะเพื่อมิตรญาติใจดีอยากซอยเรือเจ้าเจ้าเห็ดหน้าอยู่บ่หรือเห็ดแดงแดงซื้อข้าวกินบ่ได้เห็ดซื้อข้าวกินออเห็ดป่าขายดอกไม้อยัพวพี่น้อว่าเจ้านะั่นพี่นอ้องป่าเพิ่นขายดอกละถูกอีหลีบวดนี้แล้วมาหาอันบาซี่มาหาคอพอได้ซื้อข้าวกินเพิ่นว่าเนาะคอนี่มีคนให้เงินเจ้าอยู่บ่แตะละเมนี่ ชิกรอยนึงิบบาทโอ้จะละมื่อนี่บริเหตุหน้ามีแต่มีแต่ซื้อก<อ><ม>ินบลุลูกตที่ห้อยนะ่เป็นหน้าเมตุเมตุค่ะแลแบงมู่นค่เป็นลแบงหายปบ่มีบ่ม,มเพราะว่าอันเมตุเป็นแมลงของแมว<ม>แม่เจ้าลอยแนี้สรุแม่เทนะา,าก็ขายดอกไม้อยู่ใส่ อยู่ทางคูณขายดอกไม้โอ,โอ้ดอกไม้เนี่ยฮะเมื่อหนึ่งได้ใส่บันทารดอกไม้เมื่อหนึ่งก็ได้จะได้อยหาชิปก,กับได้อยุสักเศร้าพันหนึ่งเพิ่นเพิ่นไปเก็บเอาดอกไม้เลยสื่อเอาสื่อเอาคอยลื้อทามจะจะสื่อนั่งยังเกาะสื่อลอละนั่งน้องลอละอ๋อก็มีไซมีไซบุญเขามาถ่ายคลิปแล้วแต่ก็ยังโบงมีผู้ใหญ่เขามาซอยเรือเนาะอืมน้องลอละจะคของเฮียนนะเจ้าได้ที่ทะเลลูก ในที่10เอที่10เอทโอ้เก่งอยู่สิบบบคีเล่เป็นไรเนาะที่10เอทไปเขาเงี้ยนอยู่ใช่เวลาไปเวลาไปเขาเงี้ยนอยู่ใส่เขาเเงี้ยนที่ไหนไกลบ่ไกลอยู่ยังไปนี่ยังไปบ่โดยยังไปบ่มีรถเออมีรถข้างห่างคนหนึ่งมีรถข้างห่างโดยบางมื่นกะแต้งในบางหมื่นกะแต้งบ่ได้ เออแต่อีตดอลูกเนาะเศร้ากึ่มมาพาหมูมาทำบุญเพิ่นมาแต่ไทยแต่ปกติกะถ่ายคลิปทายบุญอยู่กะบถ่ายเบิ่งเร้่องเต็มมีผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยเรือเจ้าอืมถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีย์ซอยเรือเจ้าจะ,จะได้ยังลูกอยากได้อยากได้รถกับอยากได้เงินโหขี้ได้ร้าย <laughs> จะบ่มีเฮือนส่วนตัวจอยากได้เฮือนน่ะอันนั้นเป็นเียงนาของม่ตู้แล้วให้อยู่เชียงนาโดยโอ้ จีกมือขเขามีเขาไมีโอกาสเขาสิเอาไปถ่ายคลิปเทียงหน้าเจ้าเดอ้อเจ้ากค็คงจกความขืดอายุสมนีก็จะได้เฮือนสิบสองปีหรอ,อพอว่าเป็นเป็น,เป,นเป็นเทียงหน้าของมิตุแล้วเป็นคนเห็ดแหละรถกันรถก,กันท่านห่างห้างเดี๋ยวเขาจม,มีเสื้อผ้าดนงอยขอสิเอามาแจกงหาเจ้าเด้อเพิ่นฝากมาจากกรุงเทพเดอ้อมีผู้มีอันหมูสิฝากม,จมาจากพแเภกพป็นสิฝากมาแต่อันกรุงเทพเดี้อเขาใช้เอาเสื้อผ้าด่ัวหนึ่งก็หล่ไล่ เขาผากมาขอไปบริจาคไปเลยขอบริษัยขอไปบริจาคทั้งเมืองพีนไปเลยเจ้ามี่พูดเสือเสือผ่าใหม่ลูกมีมีแต่เสือแต่เก่ามีเสือจากชุดท้ามเนี่ยมีแต่เสือสามชุดสามชุดโอ้แม่เจะแล้วเอาผัวใหม่เลยผัวเก่าคนเลยไปอยู่กับอ้ายเจ้าจะอยู่กับแบ่งแบ่งลูกคนละคนแม่จะมีลูกสองคนผู้ชายกับผู้หญิงแต่ผู้ชายอยู่น้ำพอลผู้หญิงอยู่น้ำแม่ พอหักพอไม่เพิ่งเจ้าอยู่บ่กะแพ่งรู้คอนเฮ็ดเ์ียกางเงี้ยพอไม่น่ะเทปอเ่ียกกอสร้างกอสร้างรู้อือเราก็ดุยยูได้กอสร้างเนาะแต่ว่าคือว่าได้เงินเดือนมันก็น้อยเนาะลูกเนาะได้เงินเมื่อเราเมื่อให้แม่บ่เนี่ยได้แสดงดูดูข้าให้กินสิ้นบาทป้าบุ้มให้สิบาทกินนี่พอดีเมื่อกีเนี่ยมีป้าขาดดอกไม้พวกนจ้าะถูกเจ้ากระทุ่ออะไรปฏิตัวว่ายันวินมาหาตัวเอาเงินมาหา ตัวหาคอโอ้ยป่าทามสกุลม,า,มบาบ้านอยู่ไซๆๆเฮือนอยู่ไซเนาะไผาทาจะมาคอคือเป็นจังซี่เนาะมาทามไปอะไพี่น้องเอ้ยแบบเห็นกับบางเสีอกะเฮากับบริวายอยากใส่ลายดอกแต่เขาต้องทามก็ไปกินแบบโบมี่อาริโบเพื่อนพี่ผู้ใหญ่ใจดีอยากขเขามาซอยอืมอยาก็อยากเขาเฮียนอยู่บ่อยากเฮียนตั้งซื้ออยากเฮียนต่อเนอะอาะแต่สมมตินี่กะได้เฮียนอยู่ในลูกนเนาะเฮียนอยู่บ่ได้เฮียนดูจะนี่ปิดเทอมปิดเทอมแดนเก่าบนเขา เรียนเก<ด>้าอืออ้ยพอดีไปแต่แพงเนาะพี่น้องัะไรแจักมือขวจะไปเฮือนจอเด้ขอขวัจะไปเพื่องฮือนเจ้ากระทอมเทียงหน้าจะอยู่บนไดแล้วก็แม่เจ้าราคาดอกไม้อยู่บนได้ขัญมีโอกาสขาแวเขามาหาเจ้าซื้อขาวซื้อขาวกิโลกินขปาวปแพงแพงเนาะพี่น้องเอาม,ม,มือนให้แม่บวเงินนี่แรกเป็นเงินแรกเป็นเงินกี่ไปสรนนี่ลูก จะชิบพ <laughs> ันสิบพันพี่น้องเอ้ยมันถือพอทสิบพันหาิปบแมนหาิบเออได้อยู่ได้ได้ถือได้ถือแมนแได้ถือลงจะไปแหลกน้ำไพ่เงินนะ,ะ,น,ะน้ำไพ่คะน้ำไนมค่ะน้ำแมนค่ะ,คะ,สะเสรีวันใหมานตัวเป็นแมนค่ะในโน,โน,โน้องเนาะอือค้จะจับหนกบางทีนี่จะจับอยูใส่หนก่ะหนกบินไปเหรอ เจ้าจะจับนะล,ลูกยันบาเวนเด้อปล่อยมันจะไปจับจะ,จะไปคังมันเด้ออืมเอ็มบอกเขาต้องไปจับเขาต้องเมตตาเห็นมันละปล่อยมันไปนะนี่เพิ่นจับโซก,กึ่มเคยเพิ่นจับหนูมาคายเนาะพี่น้องแบบคิดว่าจับหนูมาคายแหละค่ะเห็นแบบคนไปปล่อยแบบ,บคือจังเห็ุอยู่ไทยเขาใส่กงอะนะแต่กระบวแมนจ้าอันพวงนั่นเขา,เขา<ฆ>คายหนูกูเขาคายหนูไทยขวักขว้างนิดหนึ่งอยู่บนข้าวคืนนะเขาขายหนูคายปลาขายเบียร์ แม่เขาจับอะจับอยู่ใส่แต่บางทีแต่หาจับอยู่ในดอกจำปามันเป็นห้างไม่ยังนกนกยังนกเอี้ยงนกจิ๊บนกกระกิ๊บนกกระจับบะลูกโดยเออแมนเอี้ยนนี่เขาหาเก็บเก็บอยู่ใส่เขาเขาหางมอันในหนองเออเจ้าคุโบไปงมนองเขาข้าใหญ่ญาตเอียนโดยบวกไอจับเออบวกคยจับเจ้าคุโบจับเอียนมาขายเองสินะญาตเอี้ยน เขาว่าว่าขายแข่งเขาเขาว่าเออเขาอยากขายแข่งเขาโดยแล้วเขาขายเนี่ยแะแล้วเขาเนี่ยสีแพ้เฮาแพ้แนวดั้ยน้าเฮาเฮาเนี่ขายแนวดั้ยก็เด็กขายเบอร์เด็กขายเบอร์น่ะเขาเขาเนี่ยบอกให้ขายทางคุณเออให้าขายทางอื่นถ้าขายทางอื่นน่ะได้อยู่แต่ว่ามันผัดกมมันผัดน้องมันผัดไก่โพดเออน้องมันอยู่เนี่ยคันไก่บรุกไปรักเป็นกิโลผมว่ายู่ปุ่นแบบคืว่จักรักงั้นจักรัก วัดใกล้ๆนี่วัดนั่นนะผู้ผู้พี่น้องเกิบกับบุมีทามเนี่ยบ่ฮ่านบ่ตีนบ่ใษ่เกิบเนี่ยแดดชินแล้วบ่มีเกิบบ่โดนบัวมหาตัวบ่วเฮงตีมาหาตัวยังได้เกิบบ่จังบใษ่เกิบเนี่ยบัวแด้ตัวขาวาความจริงเอออ้าวบัดเงินแต่ละมือเจ้าของอะไรเจ้าก็บอกคล้องในมือเจะซื้อเกิบใส่ ที่ไปไหนซื้อเท้าพันเนืองบ่อหอดเกือบกระแพงเกือกบกระแพงโอ้เออสกูมจะเอาเงินไปซื้อเกือบคู่สแลเกือบนะคู่าหาซิปแล้วก็ซับสามซิปกว่มีเออจะซื้อจะใส่เด้อ,อมันจะบ่อหอนตีนเหยียบน้ำเขาจะบ่อกเออคันซิปไปซื้อเอียนมาขายเนี่ยเขาว่าแข่งคันแข่งไปงมแข่งมาขายแข่งเขาบอจักโต,ตพันเอียนนะ่ะเขาบอกว่า หาตัวน่ะสองเซนซ่า่สองเซนซ้า,ซซาแล้วเขาเงุงม่มแล้วเขามาค้ายแล้วคนคนมาทําบุญแล้วเขาปล่อยบุญตัวปล่อยใช่ใช่บาทแล้วก็ได้ปล่อยยี่นี่น้องอินไปหากอาหารนี่น้องแล้วก็เอามาให้คนทําบุญซื้อแล้วก็แล้วก็มีอาหารปลาเน้อเออแล้วก็ปล่อยทงถากเอาค้าขายนะ่ะทงละหาสิบบาทเออไปยังไปหาอยู่น้องกันเกา่าห้าแลา้วัดให้คนมามาซื้อซื้อแล้วปล่อยขึ้นคือเก่าบาสิบ่ น้องเงินเก่านะแปลว่าน้องเงินเก่าซื้อขายซื้อขายอยู่ฮะโอู้หูสรุปแล้วสรุปแล้วทึ้นกระยูหันหกําไรกกรยูหันหแ,แบบค้นหากระยูหันมันบ่มียังไงคะจะหามาขายสัตสัตปล่อยนะ่ะนกมีนกมีปลามีเอี่ยนมีมีอาหารปลาอาหารปลาแล้วก็เต,ต่าเต่าเออโอ้ยเนาะแต่อีกตนจำลูกซากรึมอยู่ลูกซากรึมสิบสามปีใหญ่คน่าตุ้ยกระตุ้ย ข้ามเมื่อกเอาเงินให้แม่บ่เนี่ยแม่เจ้าลักก็ทุกางาบ่ลุกทุกางาลำบากื่อนบ่มีเขากินไปหาแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงบอกว่าบม่มีและมันนี่กันนะไปหายืมขายน้แม่เลี้ยงเลยแม่เลี้ยงบอกว่าบม่มี่ืหมัน แม่แม่แม่ฮามีเงินอยู่สักพันกี่แ,แหและฮาไปขอยืมแล้วแม่ตู่แม่ตู่แล้วบอกแบบป่ิเสธแ่าบ่มี่บอมมี่แหละแม่ฮาตอนแต่แม่แต่แม่ฮาเก็บทองแหละแม่ฮาไปขอยืมมีเงินอยู่อันแสนหาไปไปห้องหมอแล้วพ่อพอแล้วมายืมมายืมน้ําล่าแหละแล้วแล้วป่วิเสธว่าบม่มมีมีอยู่พันหนึ่งแหละ เอาใบซื้อนมใหม่ลานโอ้ล,ล้วพี่อะีรพี่เฮียพี่พพยังไม่ตู้เจ้านะไม่ตูนะ้่ะ้านๆกะกะอยู่ในงานนั่นแหละบางที่กะนย้กับดอกเบี้ยเงที่กะไปสอนมัวเออเรากะนยีขายดอกเบี้ขายกระบบตี้แล้วเรากะบบมีเนาะเออเออสกึมจะเอาเงินให้ไปซื้อเกิบคัแนมมีหญ่ใจดีย์ซอยเหลือเจ้ามาข่อยสิมาฮหาเจ้าใหม่เด้ออืมอันนี้สกึมจะเอาเงินสกึมให้ไปซื้ออันนี้บ่มันจากบ่อนตีนเอามาเลยพี่

อยากอะชีหนเฮ้ยขี้วดนเด้อราวังเกิชีวดด้อบคนะบักสองบักก็ยังรอเหรอบะนะข้ามีเวลาข้ามีภุญญาใจดีเบิงคลิปอยู่ข่อยสิม่มองเงินให้แกเด้อขอบใจพี่บุ๋มจับกล่องไหมใอ่โจนเอ้าคนบุมีเกือบใช่ไมอมีกตทขอบใจเนาะถ้าถ้าถ้าามีญ่ใจดีเบิงอยู่กัยินดีๆเป็นสะพานบุญให้น้องเนี่ยกับลูกจะซื้อยังก่อ ชื่อ writers. น้องลอลละน้องโลลาโอ้คัมพิฟูย่าเจดีสอนเลือยงน้องมาเนาะสาวคุ้มจะกลับมาใหม่เด้อคันโบมีก็แล้วแต่วุ้นเจ้าเด้อเดี๋ยวทายคลิปให่พี่น้องคุณย่าเจดีเบิ่งอยู่ใน่ยูทูบเบอร์เลยสองสาวกุ้มเซโน่จืดไปเด้อสาวกุ้มเซโนคันคะแนนมีคนสอยเข้ามาสาวกุ้มกะสรีมหาเจ้าใหม่เด้อกะค่ะคุณย่าเจบุญเนาะไอ้ต้นทรายน้องสลาบ่ ล้อล่าเศกึมก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญเนาะข่าวมหานอกพ้นหม่จะเมื่อนี่ก็เศกึมก็ชิดคอตัวกับก่อนขอหมูถ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เศกึมกับกับน้องลอล่าก็ชิดคอลาพแม่พี่น้องไปก่อนผัวกันคลิปหนาสบายดีลูกสบายดีขมุกขอบใจเด้อเศกึมอายุดีมีแห้งเด้อจ้า